ครับคลิปนี้พามาหาหอยไงครับนี่ บ่ได้ขัวแล้วว่าดิ หาขัวแล้วครับ มื้อนี้รถมาไถนาหดครับนี่ หาหอยไงตามก้นรถครับนี่นี่ครับหน่วยบักหอยครับนี่ รถไถไถขึ้นมาครับนี่ ผู้ปีหลายหลายเด้อครับปีนี้ ปีนี้จักสิเท่าใดครับนี่ แล้วเราก็สิเริ่มหาครับนี่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้นำเด้อครับบ่ต้องกลัวบ่ต้องเสียยากครับนี่ย่างนำก้นรถเลยครับ ดินเริ่มแห้งแล้วครับไถนาหดครับนี่เตรียมตัว สิลงหว่านข้าวแล้วครับนี่ หลังสงกรานต์แล้วครับ เป็นบ่หว่านตั้งหัวปีก็บ่ทันครับนามันเป็นนา นาชลประทานครับ ท่วมคุปีแล้วครับนาทุ่งนี้ ครับหอยไงครับ มีแต่หน่วยใหญ่ๆครับนี่ หาไปเรื่อยๆครับตามก้นรถไถครับนี่ แดดก็แดดครับมื้อนี้ มีคู่ไร่แล้วครับไถไร่ใดก็มีคู่ไร่ครับนี่ บ่น่าสิหลายกว่าครับปีกายครับปีกายหลายครับ ปีนี้อยากน้อยลงครับนกปากห่างมาครับนี่ โอ้ไข่เต่าครับนี่ รถไถ ไถขึ้นมาครับไข่เต่าครับนี่ เก็บไปเรื่อยๆเลยครับนี่ตามก้นรถครับ หาง่ายครับบ่ต้องขัวบ่ต้องเสียครับนี่ บ่ต้องขัวบ่ต้องเสียให้มัน เมื่อยครับนี่ ย่างตามก้นรถอย่างเดียวครับครับได้ของได้มาครับนี่ จะหน่วยใหญ่ๆเด้อครับนี่บักหอย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่เด้อ